สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมก็พาเพื่อนๆมา เยี่ยมชม สวนทุเรียนทุ่งนาดี ของอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นภูมิภาคอีสานใต้นะครับ ก็ มีความ ร้อน ลองผิดลองถูกดูนะครับยังไงก็ อาจจะได้ผลหรือไม่ก็คงต้องรอชมไปนะครับ วันนี้วันหยุดก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะครับ อันนี้ตอนนี้สี่ปีครับ แล้วก็ ตอนนี้เป็นหมูสังคิงนะครับ สี่ปีนะครับ ตอนนี้ก็สี่ปีเช่นเดียวกันหมอนทองนะครับ ก็ หลังจากผ่านหน้าแล้งมานะครับ ก็ยังเหลือรอดอยู่ประมาณ สี่สิบ ต้นนะครับ ที่ ยังพอจะได้ลุ้นอยู่นะครับ ก็ อันนี้เป็นหลงลับแลครับ <coughs> เป็นทุเรียนหลงลับแลครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอให้มีความสุขกันในวันหยุดครับผม